มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับทำไมพวกเขาเหล่านี้ลอยได้อ๋อกำลังโหลดอยู่ใช่ไหมกำลังโหลดข้อความอยู่นะครับผมเราอยู่กันกับ Five Nights Tower Defense 2 นะครับผมจริงๆตัวเกมเปิดมาได้สักพักแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์ถึงไหมน่าจะประมาณเกือบ 2 สัปดาห์นะครับผมรออะไรให้มันแบบเสถียรก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วในเรื่องของระบบนะครับก็เลยเข้ามาเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่า Five Nights Tower Defense 2 กับ Five Nights Tower Defense ภาคแรกเนี่ยมันต่างกันยังไง เอาจริงๆผมเข้ามาไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันนะครับผมเพราะว่าล็อบบี้เนี่ยให้บรรยากาศเหมือนกับภาคแรกเลยอะซึ่งไม่ได้รู้สึกต่างเลยนะแต่อาจจะเป็นต่างในเรื่องของตัวละครแล้วก็เรื่องของระบบหรือเปล่านะครับผม unit ผมอยู่ไหนวะเนี่ยมีตัวฟรีมาให้เป็นเฟดดี้เวล1นะครับผมกดใส่ไปเฮ้ยมีระบบเลเวลด้วยนะครับผมเนี่ยคือเขามีให้อาหารคือเราจะต้องเก็บเลเวลเพื่อเพิ่มในส่วนของ status อะไรแบบนี้ใช่ไหมมีแพ็กการ์ดด้วยนะครับผมใส่การ์ดเพื่อเพิ่มพลังให้กับทีมแน่นอน <laughs> ระบบนี้มันต้องมีถ้าเป็น Tower Defense สมัยนี้ไม่มีไม่ได้นะครับผมมันทำให้ตัวเกมมีกิมมิคมากขึ้นนะครับว่าแต่ผมสุ่มอะไรได้ไหมมี 750อ่ะเพื่อนๆสุ่มตัวอะไรได้ไหมเอ่ยหรือไม่ได้ Exclusive Freddy ครับผมสายฟรียังซื้อได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นจุดขายหลักๆของ Five Nights Tower Defense เลยนะครับผมคือดีกว่า map อื่นตรงที่ว่าเราไม่มี Robux เติมเนี่ยสามารถใช้เงินภายในเกมซื้อได้เลยนะครับผมชอบมากระบบนี้มีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่นะยังคงอยู่นะครับผมว้าวฮาโลวีนเปลี่ยนไปเขาไม่ได้เอาของเก่ามาเล่าใหม่นะนี่เขาเล่าใหม่หมดเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Special Bonnie ที่เป็นหน้าเหมือนเฟดดี้นะครับผมไม่ใช่หน้าเหมือนเจสันนะครับเฟดดี้ที่ไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันครับทุกคนเพื่อนไปเป้า easy แล้วก็ปรับเป็นกี่คนดีไปคนเดียวก่อนนะเพราะว่าถ้าพาเพื่อนไปด้วยเดี๋ยวจะเป็นภาระเพื่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าเพื่อนเป็นภาระเรานะเราเป็นภาระเพื่อนแล้วช่วงนี้บวกโชคให้ 50% นะครับผม boost ฟรีนะเมื่อกี้ผมไม่ได้กด boost นะผมเพิ่งบอกทุกคนไปว่าระบบเกมทุกอย่างน่าจะเสถียรแล้ว <laughs> รถเมื่อกี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะมันเป็นที่เซิร์ฟนะครับผมเซิร์ฟมีปัญหาน่าจะเป็นเฉพาะอีเวนต์ฮาโลวีนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอเพื่อนเขาสร้างดีกว่าเพื่อนเขาสร้างแล้วเดี๋ยวผมจอยเข้าไปด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาได้ปรับใหม่ในส่วนของ UI เวลาเราจะเข้าไปเล่นเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเป็นภาคแรกเนี่ยมันจะไม่มีอิสระแบบนี้นะครับผมตอนนี้เราสามารถสร้างได้ต้องการผู้เล่นเท่าไหร่ในห้องนะครับผมอยากจะเข้าไปเล่นกับเพื่อน2คน3คนนะครับอะไรแบบนี้ทุกคนเฮ้ยไปด้วยได้เปล่าเพื่อนเพื่อนใจร้ายมากเลยอะ่ะเพื่อนไม่ให้เราเข้านะครับผมงั้นเราไปคนเดียวก็ได้นะครับผมเอาเป็น endless ไหมหรือเอาปกติปกติดีกว่านะครับผมไปโอเคอีเวนต์ฮาโลวีนน่าจะมีปัญหาจริงๆอ้าวมาแล้วนะครับผมเห็นโหลดนานคิดว่าจะมีปัญหานะครับผมเฮ้ยเหมือนจะเข้าไม่ได้นะโอเคมาแล้วมาแล้ว เราก็ใจร้อนจังเลยนะครับผมมา มันออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม วางไปแล้วทำไมไม่ได้วะ เรามีต้อง500โอเควางใหม่อีกรอบนึง อีกตัวหนึ่งก็ตรงนี้นะครับผม แอนิเมชันการโจมตีเฟดดี้เป็นไงครับเป็นการโยนใหม่เฮ้ยดีกว่าเดิม ดูดิ แอนิเมชันดีกว่าเดิมนะครับผมแต่ทำไมตีไม่เข้าเลยอ๋อเข้าอยู่คือตีเป็นตัวไงเขาตีเป็นฮิตนะครับผม damage เดียวนะวางตัวที่3ไปตัวที่4ไม่ได้เงินไม่พอฟาร์มแป๊บแล้วก็ภาคแรกอ่ะเขาไม่ค่อย support มือถือนะครับผมภาคนี้น่าจะ support ป่ะทุกคนภาคแรกเนี่ยถ้าใครเล่นในมือถือบอกเลยว่าอัปเกรดตัวละครลำบากมากนะครับผมมันจะมีปัญหาเรื่องของการวางตัวการปรับทิศทางอะไรแบบนี้ อันนี้น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวผมลองกด R ดูดิอ่ะหมุนได้แบบอิสระนะครับผมในมือถือก็น่าจะมีปุ่มและทุกคน max 6ตัวนะครับผมแล้วมาอัปเกรดกันครับจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับผม350ครับ จาก2ไป3ครับผมจาก3ไป4ครับเอาเงินไม่พออัปเกรดเป็นเลเวล4มา max อยู่ที่เลเวล4นะ damage 50.6 รัศมีการโจมตี 27.5 ครับ cooldown 2วินะครับผมแล้วก็ DPS อยู่ที่ 25.3 ต่อวิครับ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยแตงโมเหมือนแตงโมใน Grow a Garden อ๋อไม่ใช่ฟักทองนะครับผมเฮ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุดอีกทีนึงเพื่อนอีกทีนึงโอเคดีมากสงสัยเราต้องอัปเกรดกระจายนะครับ เพราะว่าอัปเกรดตัวเดียว max เนี่ยมันไม่พอนะเพื่อนๆ cooldown มันไม่ทันครับทำไมมันออกมารัวๆเลยอ่ะผมตีไม่ทันแล้วนะ มันมีแบบให้ออกมาทีละ wave ไหมหรือว่าเรากด auto skip ค้างไว้ว่าเมื่อกี้อันนี้ไง auto skip ไว้จริงด้วยนะครับผมถ้ามันไม่รวดเร็วทันใจเราสามารถปรับ speed ได้นะเพื่อนๆปรับ speed ก็ตรงนี้เลยนะครับผม speed 2เนี่ยฟรีส่วน speed 3ไม่มีมีแค่2นะครับผมอัพ max หมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วต้องรอลุ้นอย่างเดียวนะครับผมว่าจะผ่านไหม <laughs> อันนี้แค่ easy ด่านแรกนะเนี่ย จะได้ฟักทองกับเขาไหมวะผมเอา speed คูณ2เลยอะเพื่อความรวดเร็วทันใจนะครับผมเมื่อเข้าไปแล้ว1ครับไม่เฟดดี้ไม่สามารถแบกเราได้ครับผมเอาไม่อยู่ครับเรียบร้อย เฮ้ยเมื่อกี้บอสจะออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ wave 15คือเจอบอสแล้วนะครับผมแต่แพ้ก็คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> เฮ้ยผู้พัฒนาไม่ให้อะไรเลยเหรออย่างน้อยให้เงินนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเอาไปต่อยอด free reward ตรงนี้เพื่อนๆสามารถรับได้ฟรีโดยการเข้ากลุ่มนะครับผมเข้ากลุ่มก่อนครับแล้วก็กลับเข้าเกมนะครับผมแล้วก็มากดรับรางวัลตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้เข้าครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเข้าไว้แล้วก็ออกไปแล้วก็ไม่ได้เข้าอีกเลยนะครับผมผู้พัฒนาเพิ่งเปิดไงในส่วนของ Five Nights Tower Defense 2 เดี๋ยวกลับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Exclusive Present ตรงนี้นะครับผมกล่องนี้ไม่ฟรีนะกล่องนี้น่าจะฟาร์มได้อยู่นะครับผมคือน่าจะมีฟาร์มฟรีแหละลองหาดูก็แล้วกันนะครับผมหาที่สุ่มแป๊บหนึ่งมาในส่วนของ Prize Corner นะครับมี merchant แล้วก็อันนี้ซูนยังไม่มา2อันนี้นะครับมี unit แล้วก็อะไรอันนี้เป็นแพ็คใช่ป่ะเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นอาหารนะครับผมเป็นอาหารซื้อให้ในส่วนของ unit เรานะครับตู้ตรงนี้ดูไปแล้วเป็นการ์ดนะครับผม unit workshop นี่ไงเจอแล้วนะครับผม อันนี้คือสุ่ม buff นะครับ มันก็จะมี buff ต่างๆ ให้กับ unit ของเรา อันนี้ EVO และไหนที่สุ่มเหรอลูกพี่ ที่สุ่มอยู่ไหนครับผม <laughs> นี่เจอแล้ว summon ตรงนี้เลยครับ อันนี้เป็นการเล่นปกตินะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมพาเพื่อนๆไปเป็นอีเวนต์นะครับ นี่ summon ได้ 7 ครั้งนะครับผม มา มันต้องสุ่มครับ ถ้ามีตัวเดียวเมื่อกี้คือเล่นอีเวนต์ไม่ผ่านนะครับผม ได้ระดับ uncommon นะครับผมบอนนี่ครับ secret กับ Nightmare สักตัวได้ไหมล่ะ คือ map เนี้ย Five Nights Tower Defense เนี่ย ตัวระดับสูงสุดจะเป็นในส่วนของ Nightmare จะไม่ใช่ secret นะ เราได้ Toy Freddy มาครับ ระดับ epic ขยับขึ้นมาแล้ว mythical ก็ถือว่าใช้ได้ครับ mythical เปล่า ระดับ rare อีก 4 ครั้งครับผมบอนนี่เหมือนเดิมครับ 3 ครั้งสุดท้ายบอนนี่อีกแล้วครับผมบอนนี่ไม่ต้องมาแล้วนะบอนนี่พอแล้ว <laughs> บอนนี่เยอะแล้ว นายก็ด้วยเจเจ ครั้งสุดท้ายครับไป ได้อะไรครับ บอนนี่ <laughs> ทำไมวันนี้มันเยอะจังวะ ลืมพูดในเรื่องของ pass ไปมี pass ด้วยนะทุกคน อันนี้มีตั้งแต่ในส่วนของซีซั่นแรกแล้ว Five Nights Tower Defense แรกนะครับผมก็เก็บ quest นะครับ เพื่อรับ pass ครับผมทุกคน ก็ไปเล่นปกตินี่แหละ ไปเล่นปกติเดี๋ยวมันก็จะขยับให้เองนะครับผม อย่างน้อยก็มี Toy Freddy ที่เป็นระดับ epic มาใส่ไปตัวที่ 2 JJ ตัวที่ 3 บอนนี่ตัวที่ 4 อันนี้ index นะ ด้านหน้าที่ summon เลยเพื่อนๆ มาดูได้ว่าเราได้ตัวอะไรไปแล้วแล้วก็ขาดตัวอะไรบ้างนะครับ มันไม่สามารถส่งของข้าม map ได้อะจริงๆ เขาน่าจะทำให้ตัวที่มีอยู่ใน Five Nights Tower Defense แรก สามารถโอนย้ายมายัง Five Nights Tower Defense 2 ได้นะทุกคน แต่เกมมันจะพังหรือเปล่านะครับผมเขาก็เลยไม่ทำเพราะว่าถ้าโอนย้ายได้มันก็จะคล้ายๆกับของ Pet Simulator 99 นะครับผม อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นคือถ้ากลัวว่าโอนมาแล้วจะทำในส่วนของพวก HP ไม่ถูกแล้วก็จะเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นใหม่ เขาก็เลยให้ทุกอย่างใหม่หมดเลย ไปด้วยได้ไหมเพื่อน ไปด้วยได้เปล่า เพื่อนยังไม่สร้างงั้นเราสร้างเองมา3คน3คนมาเร็วมาเร็วเร็วเข้ามาดิ3คนพอดีเลยเนี่ย ไปไหมเนี่ย ถ้าเข้าตอนนี้ยังทันนะมา1แล้วมาโอเค3คนพอดีงั้นกดเริ่มนะครับผมเอ้ยทำไมผมเห็นขึ้นเป็น1/3มีแค่เราคนเดียวเหมือนเพื่อนเขายังไม่เข้าหรือเปล่าวะ ชัวร์ป้าบสรุปอ้ายมาคนเดียว <laughs> เรามาโซโล่คนเดียวนะครับผมทั้งที่สร้างห้อง3นะจะเป็นอะไรไหม มอนมันจะโหดกว่าเดิมไหมผมวาง JJ ไปก่อนนะครับ JJ cooldown เท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวค่อยมาดูในเกมอ่ะทำไมวางไม่ได้อะวางเลยนะหรือว่าต้องกดเริ่มก่อนกดเริ่มแล้วก็วางมา JJ มาดิโอเค JJ cooldown วิหนึ่งครับผมถือว่าใช้ได้ครับต้นเกม speed 2 มาเลยครับผมโอ้โหแอนิเมชันการโจมตีดูดี นี่ขนาดเป็นพวกตัวระดับปกตินะเพื่อนๆเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับตามด้วยบอนนี่ครับ JJ เราตีเป็น splash ด้วยอ่ะเมื่อกี้คือมันไม่ใช่ splash เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะคืออ๋อเป็นประเภทลายคือตีเป็นแบบทางเดียวไปอย่างนี้นะครับผมส่วนบอนนี่เป็นการโซโล่กีตาร์อันนี้น่าจะเป็น damage เดี่ยวนะครับผมใช้กีตาร์ฟาดลงพื้นมีเสียงด้วยเสียงดังตึงนะครับ cooldown นานไปหน่อย 2.5 <laughs> นานเกินนะครับผมเรามาดูทอยเฟดดี้บ้างดีกว่าครับทอยเฟดดี้ผมนะครับผมเฮ้ย อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดทอยเฟดดี้จัดการ ฮัลโหลทอยเฟดดี้โอ้โห cooldown นาย ทำไมมันนานจังซี่ทอยเฟดดี้ต้องวางด้านหน้าครับด้านหลังไม่ได้โชว์ skill เลยเราอัปเกรดไปเลยจากเวล1ไป2ครับ เขาจะใช้ปืนของเล่นจริงแบบนี้นะครับผมเป็น damage เดี่ยวอะใช่ปะ น่าจะเป็น damage เดี่ยวนะครับผม cooldown นานมากครับ JJ น่าจะดีสุด ในตัวที่เรามีตอนนี้นะอ๋อไม่ใช่ damage เดี่ยวครับคล้ายๆประเภทลายเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องลองอัพเขา max ก่อนนะเพราะตอนนี้ cooldown เขายังนานอยู่นะครับอัพเขา max แล้วเขาจะได้ตีเร็วๆจะได้เห็นความสามารถกันแบบชัดๆ speed คูณ2ไปเลยพวก ถ้าเป็นระดับ Epic เขาจะ max level 5นะครับแต่ถ้าเป็นระดับ Rare Uncommon Common จะ max แค่เลเวล4นะโอเค max แล้วนะครับผมเนี่ยทุกคน แอนิเมชันการโจมตีรัศมีการโจมตีกว้างอยู่นะครับผมค่อนข้างครอบคลุมนะ cooldown 2.2 ดูครับเห็นไหมเขาจัดการ2ตัวเนี่ยเห็นปะผม speed ให้ดูนะครับผม จะได้ออกมาเยอะๆ และพอเขาโจมตีไปทีนึงเนี่ยคือตัวด้านหลังก็โดนด้วยนะครับผมเห็นไหม3ตัวเลยก็น่าจะเป็นประเภทลายเหมือนกันกับ JJ นะครับผมทีนี้มาลองอัพ JJ Max บ้าง JJ Max แล้ว 1.5 นะครับบอสมาแล้วเป็นเจ้าบอนนี่ไหวไหม JJ ไปอีกตัวหนึ่งโอเคเอาดิ ไหวโอ้โหสบาย ชิลมากบอนนี่ไม่ได้สะกิดเราเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนจัดการบอสได้สำเร็จครับเดี๋ยวต่อไปผมจะต้องไปฟาร์มในส่วนของอีเวนต์นะเพราะว่าอีเวนต์ยังอยู่ตัวเขาดีนะครับผมเราจะปล่อยพลาดไปไม่ได้ครับผม3ครั้งสุดท้ายครับเพื่อนๆ JJ อีกแล้วนะครับผมขอ mythical สักตัวนะ จะได้ลงได้แบบง่ายๆ สุดท้ายมา ถ้าอยากจะสุ่มในส่วนของอีเวนต์ก็จะต้องไปเก็บฟักทองนะเพื่อนๆโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Five Nights Tower Defense 2 นะครับก็มาแนะนำระบบเกมรวมไปถึงวิธีการเล่นแบบคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest รายวันรายสัปดาห์นะครับ quest พิเศษเราสามารถกดดูได้ว่าเขาให้เราทำอะไรเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับผม login รายวันนะครับผมอย่าลืมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ทำไมจู่ๆได้หมดเลยหรือว่าเป็นช่วงโบนัสพิเศษนะครับผม <laughs> น่าจะเป็นช่วงโบนัสหรือเปล่าทุกคนเวลามันอยู่ตรงนี้ Playtime Gift เนี่ยนะครับ งั้น 4,600 ก็จัดไปทีละ10ครับผมมีประสบการณ์ในการสุ่มทีละ50จากครั้งที่แล้วนะครับผมของภาคแรกเนี่ยมันไม่ค่อย work นะครับผมเอาเป็นทีละ10ดีกว่าเอ๊ะทีละ10ทำไมผมได้แค่3ตัวเมื่อกี้หรือว่ามันโชว์เฉพาะตัวที่เราได้ซ้ำนะครับผมอาจจะใช่นะครับอาจจะโชว์แบบนี้นะครับผมเฮ้ย shiny ว่ะยังว่าทำไมสีเสื้อแปลกๆนะครับผมโอเคได้ shiny มา1นะครับผม อันนี้ปกตินะครับผมก็จะโชว์แค่ตัวสูงสุดที่เราได้นะครับผม2ครั้งสุดท้ายครับ อีกแล้วเหรอครับผม epic อีกแล้วนะ พอแล้วมั้ง ตัวสุด โอเคสรุปได้ shiny มาตัวเดียวไม่ได้เขาไม่ออกเลยครับเปอร์เซ็นต์มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอทำไม status shiny มันเท่ากับตัวปกติที่ไม่ใช่ shiny เลยนะครับ <laughs> แล้วเราจะมี shiny ไปเพื่อโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมยังไงก่อนจากกันไปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับลืมบอกไป AFK อยู่ตรงนี้นะสามารถกดได้ก็จะวาร์ปไปที่ AFK เลยนะครับ